การดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บนิ้วหรือแขนขาขาด มีวิธีการดูแลเบื้องต้นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
Living Well Podcast ที่อยากให้คุณมีสุขภาพดีไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงทยาภัทร บุญเกษม ศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะคะ วันนี้ Living Well Podcast เราจะมาพูดเรื่องการดูแลผู้ป่วยนิ้วแขนและขาขาดนะคะ การดูแลผู้ป่วยที่นิ้วแขนหรือขาขาด โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยกลุ่มนี้มักจะสัมพันธ์กับอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางการจราจร อุบัติเหตุที่ได้รับจากเครื่องจักร ทั้งของมีคมและไม่มีคม อาจจะมีการบดทับ หรือมีแรงกระแทก รวมทั้งผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากระเบิด ถึงแม้ว่าการบาดเจ็บของนิ้วมือขาด อาจจะไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนหรืออันตรายถึงแก่ชีวิต แต่ในระยางอื่นๆ อย่างเช่นแขนหรือขา กลุ่มนี้มักจะสัมพันธ์กับแรงที่ค่อนข้างสูง ซึ่งอาจจะพบการบาดเจ็บอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บของศีรษะ การบาดเจ็บของช่องท้องหรือช่องอก กลุ่มนี้อาจจะต้องระวังเนื่องจากอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่ส่งผลให้ถึงอันตรายถึงแก่ชีวิตของผู้ป่วยได้ ในส่วนประวัติของการบาดเจ็บที่ควรคำนึงถึงก็คือ 1. การบาดเจ็บเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าการบาดเจ็บที่เกิดจากของมีคมหรือแรงกระแทกพวกนี้ส่งผลลัพธ์ต่อการรักษาหรือผลในการพิจารณาการรักษาแตกต่างกันออกไปนะคะ ที่ไหนเนี่ยอาจจะพิจารณาถึงการบาดเจ็บหรือว่าการปนเปื้อนของชิ้นเนื้อ อย่างเช่นในบริเวณที่เป็นฟาร์มหรือคูน้ำพวกนี้ ชิ้นส่วนเนี่ยมันก็จะมีการปนเปื้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อตามมาได้นะคะ และเมื่อไหร่เนี่ยมันหมายถึงการขาดเลือดของอวัยวะที่ได้รับการบาดเจ็บ อย่างเช่นในอวัยวะที่ไม่มีกล้ามเนื้อ กลุ่มพวกนี้จะทนต่อการขาดเลือดได้มากกว่าอวัยวะที่มีกล้ามเนื้อ อวัยวะที่ไม่มีกล้ามเนื้อเช่นนิ้วมือสามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องได้ถึงประมาณ 12 ชั่วโมง แต่หากได้รับการเก็บรักษาที่เหมาะสม อวัยวะพวกนี้สามารถที่จะทนต่อการขาดเลือดได้ถึง 24 ชั่วโมง ในส่วนของอวัยวะที่มีกล้ามเนื้ออย่างเช่นพวกแขนหรือว่าขาพวกนี้ค่ะ ทนต่อการขาดเลือดได้น้อยกว่า อาจจะอยู่ได้ที่ประมาณ 4-6 ชั่วโมง แต่หากได้รับการดูแลรักษาที่เหมาะสมของชิ้นเนื้อเนี่ย พวกนี้อาจจะอยู่ได้ถึง 12 ชั่วโมงค่ะ สำหรับการดูแลผู้ป่วยเบื้องต้นเนี่ยจะต้องพิจารณาถึงการบาดเจ็บร่วม ซึ่งอาจจะส่งผลให้มีอันตรายถึงชีวิตได้ อาจจะต้องพิจารณาตามทีมกู้ชีพไม่ว่าจะเป็น 1669 หรือทีมกู้ชีพฉุกเฉิน เพื่อที่จะนำส่งผู้ป่วยให้ไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยนะคะ ในเบื้องต้นเราสามารถทำอะไรได้บ้างก็คือ 1 ในส่วนที่บาดเจ็บ เบื้องต้นเราอาจจะล้างแล้วก็ป้องกันการเกิดเลือดออกที่มากขึ้น ด้วยการพันด้วยรัดแน่นเพื่อที่จะลดโอกาสเสียเลือดและลดภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาได้ โดยทั่วไปเนี่ยไม่แนะนำให้ทำการขันชะเนาะหรือพันรัดแน่นจนเกินไป เพราะว่าอาจจะเกิดการขาดเลือดของอวัยวะส่วนปลายได้ ส่วนชิ้นเนื้อที่ขาดเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะเก็บมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นหลักหรือเศษเล็กๆ เพราะเศษพวกนี้บางครั้งอาจจะสามารถช่วยในการรักษาได้นะคะ ชิ้นเนื้อที่ขาดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ล้างให้สะอาดให้มากที่สุดนะคะ ไม่ควรห่อด้วยผ้าที่แห้งหรือผ้าที่เปียกชุ่มจนเกินไป อาจจะเป็นผ้าหมาดๆที่ห่อชิ้นเนื้อตัวนั้นไว้นะคะ แล้วก็เก็บในถุงที่แห้งกันน้ำเข้าซีลถุงให้เรียบร้อย เก็บในกระติกน้ำแข็ง อุณหภูมิที่เหมาะสมจริงๆแล้วคืออุณหภูมิที่ 4 องศานะคะ ห้ามใส่ในช่องฟรีซนะคะ เพราะจะทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยขาดเลือดนะคะ แล้วก็ไม่สามารถนำมาทำการรักษาต่อได้ค่ะ ดังนั้นการดูแลผู้ป่วยนิ้วขาดหรือแขนขาขาดอย่างเหมาะสม ส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับผลลัพธ์ที่ดี ลดภาวะแทรกซ้อนและอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะดังนั้นการดูแลผู้ป่วยที่เหมาะสม จะช่วยลดภาวะแทรกซ้อน ลดอันตรายถึงชีวิต และยังช่วยให้ผู้ป่วยได้รับผลลัพธ์ในการรักษาที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลสุขภาพเชิงลึกแบบเน้นๆ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อที่คุณจะได้มีสุขภาพดีไปด้วยกัน